ต่อกันที่สถานการณ์ข่าวของอำเภอปราณบุรีนะคะปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะได้ร่วมกับกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างจัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าปศุสัตว์ให้ได้มาตรฐานอาหารปลอดภัยและปลอดมลภาวะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงสัตว์บ้านหนองหอยหมู่ที่สี่ตำบลวังพงอำเภอปราณบุรีนายสนิทหินศรีหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์รักษาราชการแทนปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีมอบแพะโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าปศุสัตว์ให้ได้มาตรฐานอาหารปลอดภัยและปลอดมลภาวะกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแพะพันธุ์ดีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเกษตรกรในพื้นที่อำเภอปราณบุรีและอำเภอหัวหินรวมสิบแปดรายโดยเกษตรกรจะได้รับแพะคนละหนึ่งตัวพร้อมอาหารสองถุงแร่ธาตุหนึ่งก้อนวิตามินหนึ่งซองตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้านความปลอดภัยของอาหารเพื่อให้ประชาชนผู้บริโภคภายในประเทศได้บริโภคอาหารที่มีคุณภาพปลอดภัยปราศจากสารตกค้างและปัจจุบันประเทศไทยมีการส่งออกสินค้าปศุสัตว์เพิ่มมากขึ้นทำให้การเลี้ยงสัตว์มีการขยายตัวพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรนอกจากนี้ประเทศผู้นำเข้าสินค้าประเทศไทยมีข้อกำหนดต่างๆเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภครวมทั้งการดูแลด้านสิ่งแวดล้อม ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการควบคุมระบบการผลิตสินค้าปศุสัตว์ทุกขั้นตอนจนถึงกระบวนการแปรรูปกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงประกาศเป็นเรื่องกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ตามพระราชบัญญัติมาตรฐานสินค้าเกษตร สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งกรมปศุสัตว์ได้การรับรองเป็นมาตรฐานฟาร์มซึ่งระเบียบประกอบด้วยองค์ประกอบของฟาร์มอาหารน้ำการจัดการฟาร์มสุขภาพสัตว์การจัดการผลผลิตการจัดการสิ่งแวดล้อมและระบบการบันทึกข้อมูลเพื่อเป็นปัจจัยพื้นฐานในการผลิตปศุสัตว์ให้ได้มาตรฐานมีคุณภาพถูกสุขอนามัยและตรงตามความต้องการของผู้บริโภคทั้งภายในและต่างประเทศสอดคล้องกับความต้องการอาหารหลักปลอดภัยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาปรับคุณภาพฟาร์มเลี้ยงสัตว์ให้ได้มาตรฐานตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์เพื่อให้ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ผลิตปศุสัตว์ถูกสุขลักษณะปลอดภัยต่อผู้บริโภคเพื่อให้การรับรองมาตรฐานฟาร์มสำหรับการขึ้นทะเบียนมาตรฐานฟาร์มเพื่อตรวจสอบติดตามฟาร์มเลี้ยงสัตว์มาตรฐานให้สามารถคงสภาพของฟาร์มมาตรฐานได้ เทศบาลตำบลปากน้ำปราณนะคะได้จัดการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยแรกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายในโครงการจัดซื้อกล้องวงจรปิดพร้อมเครื่องของการติดตั้งค่ะ ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลปากน้ำปราณ นายทองห่อประมงวัฒนา ประธานสภาเทศบาลตำบลปากน้ำปราณ เป็นประธานการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีนายคันนนท์อารามกิจโพดา นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำปราณ พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล ส่วนราชการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายเข้าร่วมประชุม ส่วนในเรื่องของแจ้งเพื่อทราบเป็นการประกาศใช้แผนพัฒนา สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปรับเปลี่ยนแปลงครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และการกำหนดสมัยประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญกำหนดวันเริ่มสมัยประชุมสมัยสามัญสมัยแรกของปีต่อไป ส่วนเรื่องพิจารณามีมติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ โครงการจัดซื้อกล้องวงจรปิดพร้อมติดตั้ง โดยเทศบาลตำบลปากน้ำปราณมีนโยบายและแผนพัฒนาของเทศบาลปากน้ำปราณในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีมีสุข รวมถึงความปลอดภัยต่อทรัพย์สิน สามารถป้องกันแก้ไขปัญหาของเหตุการณ์ร้าย หรือการก่อวินาศภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตให้มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับเทศบาลตำบลปากน้ำปราณในการติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี จำนวน เจ็ด จุด งบประมาณ ห้าแสน บาท
ที่ช้าเนี่ยเราผมอยากได้กล้องมากตัว
ไปติดตามดูกันที่บรรยากาศในการจัดงาน ท่องเที่ยวเมืองประจวบคีรีขันธ์มหัศจรรย์เมืองสามอ่าวนะคะ ซึ่งทางทีมข่าวของอำเภอปราณบุรีค่ะ ก็ได้ไปเกาะติดสถานการณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราจะไปดูกันที่บรรยากาศของการทำบัวลอยเพื่อสุขภาพนะคะ ก่อนที่จะมีจัดการแข่งขันทำขนมบัวลอยวัตถุดิบที่ถือว่าเป็นสำคัญก็คือน้ำกะทินะคะ จึงจัดให้มีการแข่งขันขูดมะพร้าวด้วยนะคะ แล้วก็การขูดมะพร้าวนี้ก็จะใช้กระต่ายไม้เพื่อนำไปคั้นน้ำเป็นกะทิสร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมชมงานเป็นอย่างมากค่ะ ตัวแทนแต่ละอำเภอได้เข้าร่วมในการแข่งขันโดยกติกาผู้เข้าแข่งขันจะต้องเตรียมกระต่ายและภาชนะใส่มากันเอง ทางคณะกรรมการเตรียมมะพร้าวให้คนละลูก ใครหมดก่อนถือว่าชนะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความรักและความสามัคคีของแต่ละอำเภอเข้าด้วยกันต่อจากนั้นแต่ละทีมที่เตรียมตัวพร้อมอุปกรณ์ในการแข่งทำขนมบัวลอย ก็ได้เริ่มดำเนินการขึ้น โดยแต่ละทีมจะต้องมีลีลาในการเต้นประกอบในการทำขนมบัวลอย เพื่อให้เข้ากับบทเพลงบัวลอยของคาราบาว ผู้เข้าแข่งขันแต่ละอำเภอแต่ละทีมมีสมาชิกเพียง สาม คนเท่านั้นในการจัดสรรปรุงแต่งทั้งรูปลักษณ์กลิ่นสีและการนำเสนอ และที่ขาดไม่ได้ก็คือความอร่อยต้องประกอบไปด้วยความหวานมัน ซึ่งในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดตาลไทยฟู้ด อำเภอบางสะพานจังหวัดนครปฐม นำน้ำตาลปี๊บและผ้ากันเปื้อนมามอบให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกทีมโดยการแข่งขันทำบัวลอยเพื่อสุขภาพในครั้งนี้ทางด้านทีมของอำเภอหัวหินขอสละสิทธิ์จึงมีเพียงเจ็ดทีมเท่านั้นหลังจากเสร็จสิ้นก็ได้มีการตักให้คณะกรรมการได้ร่วมชิมเพื่อตัดสินทีมที่ชนะเลิศมีนายวิรัต ธรรมนุราศีรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นางสุภาพรนริศริกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนายพงษ์พันธ์วิเชียรสมุทรปลัดจังหวัดนางสุนีบุตรเนียนพัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเกณฑ์การตัดสินประกอบด้วยลีลาท่าทางการขูดมะพร้าวความสะอาดการตกแต่งและรสชาติสำหรับผลการตัดสินดังนี้รางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอทับสแกรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอำเภอปราณบุรีและรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
ครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับได้รับเงินรางวัลจำนวน
สองพัน บาทค่ะ
ครับผม พร้อม gift set จากบริษัท
ต่อกันที่ข่าวของนายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรีนะคะที่ได้จัดให้มีงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันครอบครัวและมอบสายน้ำดับเพลิงให้กับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีนะคะโดยมีมวลมิตรสมาชิกสโมสรโรตารี่ปราณบุรีและสโมสรต่างๆที่เป็นมวลมิตรนะคะเข้าร่วมในงานเป็นจำนวนมากค่ะ ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกา นางมัทนาขาวอ่อน นายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรี ได้จัดให้มีงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันครอบครัว และมอบสายน้ำดับเพลิง ให้กับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี โดยค่ำคืนดังกล่าว มีนายรุตประทีปธรรมระพีพัฒน์ นายอำเภอปราณบุรี นางปริชาติธรรมระพีพัฒน์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอปราณบุรี นายชวริตรัตนสุทธิกุล หัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี มวลมิตรสโมสรปราณบุรี และสโมสรอาทิ สโมสรโรตารี่หัวหิน สโมสรโรตารี่ประจวบคีรีขันธ์ โดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่าร้อยคน ในเบื้องต้นได้เรียนเชิญนายกสโมสรโรตารี่ปราณบุรี กล่าวเปิดงานแสดงความรู้สึกและอุดมการณ์ของโรตารี่ ซึ่งโรตารี่เป็นองค์กรประกอบด้วยนักธุรกิจและนักวิชาชีพแขนงต่างๆทั่วโลก ซึ่งบำเพ็ญประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ส่งเสริมการยกมาตรฐานจรรยาบรรณในวิชาชีพ และช่วยส่งเสริมสร้างไมตรีจิตและสันติภาพในโลก โดยมีจุดมุ่งหมายคือเสริมสร้างมิตรภาพร่วมกัน คิดบริการจรรยาบรรณของงาน ท่องสูงส่ง เชิดชูเกียรติทุกอาชีพให้ดำรง เพื่อมุ่งตรงบริการแก่สังคม ทั้งส่วนตัวส่วนงานส่วนชุมชน บริการไว้เหมือนกับตนเป็นที่ตั้ง และโรทาเรียนทั่วโลกรวมพลัง เพื่อมุ่งหวังสันติสุขให้แก่ทุกคน ดังนั้นจึงได้จัดงานนี้ขึ้น เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และเป็นการสร้างความรักความสามัคคี โดยในค่ำคืนดังกล่าว สโมสรโรตารี่ปราณบุรี มอบสายน้ำดับเพลิงให้กับหน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ชาวโลก และร่วมกันด้วยการสนุกกับการร้องเพลง พร้อมกับดอกไม้มอบของที่ระลึกให้กับสมาชิกที่มีวันคล้ายวันเกิดสำหรับงานวันครอบครัวของสโมสรโรตารี่ปราณบุรี สามเดือนจะจัดให้มีหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้กับสมาชิก ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานอบอุ่นและเป็นกันเอง